ใบงานที่ 13 สายอากาศวงแหวน วัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาเข้าใจหลักการในการทดสอบสายอากาศวงแหวน 2. เพื่อศึกษาการออกแบบและสร้างสายอากาศแบบวงแหวน 3. เพื่อฝึกปฏิบัติการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการวัดสายอากาศวงแหวน อุปกรณ์การทดลองมีดังนี้ 1. สายอากาศแบบวงแหวน 2 ตัว 2. เครื่องวิเคราะห์โครงข่าย Network Analyzer VNA 2.0 1 เครื่อง 3. ชุด calibrate 1 ชุด 4. หัว SMA 2 หัว และ 5. สายนำสัญญาณพร้อมเข้าหัว SMA 2 เส้น 6. ฐานวางการแพร่กระจายคลื่น 2 ฐาน 7. คอมพิวเตอร์ 1 เครื่อง ต่อไปจะเป็นการออกแบบสายอากาศวงแหวนและแทนค่าในสมการ เพื่อทำการสร้างสายอากาศแบบวงแหวนนะครับ สูตรมีดังนี้ ต่อไปทำการสร้างสายอากาศวงแหวน เมื่อสร้างเสร็จแล้วต่อไปจะทำการเก็บผลการวัด ต่อไปเราจะทำการวัดค่า S11 นะครับ เลือก S11 และทำการปรับความถี่ตามที่ต้องการ หลังจากนั้นเก็บค่าให้เรียบร้อย ต่อไปเราจะทำการวัดค่า VSWR เลือก VSWR ทั้งสอง หลังจากนั้นดูค่าที่ผลล่างซ้าย ตามที่ลูกศรชี้อยู่ และต่อไปเป็นการดูค่า Zin หรือ Impedance ของสายอากาศนะครับ จะอยู่บนซ้ายมือครับ ตามลูกศรชี้เลย ต่อไปเราจะทำการวัดในระนาบสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก หลังจากเราทำการวัดแล้ว เราจะทำการเก็บผลลงในตาราง จะมีค่าทั้งหมด 360 องศา เมื่อได้ค่าทั้งหมดแล้ว เราจะนำค่าทั้งหมดมาพลอตกราฟ จะได้รูปกราฟดังนี้ เมื่อพลอตกราฟเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะนำกราฟมาหามุมหลักและมุมกวาดของทั้งสองระนาบนะครับ หลังจากที่เราได้ค่ามุมหลักและมุมกวาดแล้วนำมาเติมลงในตารางช่องว่างให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราจะทำการหาอัตราการขยาย ซึ่งมีสูตรการหาอัตราการขยายดังนี้นะครับ หลังจากนั้นทำการบันทึกผลและตอบคำถามท้ายบท 1. ประโยชน์ของการนำไปใช้ของสายอากาศสามารถใช้ในระบบสื่อสารไร้สาย เช่น Wi-Fi หรือ Bluetooth หรือสื่อสารวิทยุ ซึ่งต้องการความเสถียรและประสิทธิภาพในการส่งสัญญาณ 2. วิเคราะห์ผลการทดลอง ความถี่และค่าสะท้อนกลับนี้ เมื่อถูกปรับจูนแล้วจะทำให้มีประสิทธิภาพดีและสามารถส่งข้อมูลได้เสถียรมากขึ้น 3. สรุปผลการทดลองหลังจากปรับจูนสายอากาศทำให้สายอากาศพร้อมใช้งานและมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ ขอบคุณครับ